แม่ซื้อฆ้องไว้ใส่บุญกฐินเลาแล้ว เลาซื้อฆ้องไว้ใส่กองกฐินเลาแล้ว งาม เสียงกะดังม่วน มื้อวานฟังเขาตีอยู่ ซื้อก็ซื้อได้ถูก เขาต่างเฮ็ดบุญนำเลาคักคัก ปกติราคานี้บ่ได้เดะ หน่วยใหญ่หน่วยงาม ดังม่วนดังก้อง สาธุ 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 พู้นไปเบิ่งพ่อยิ้มแป้นอยู่พู้นน่ะ แม่ซื้อฆ้องใส่บุญกฐินใส่กองกฐินให้แล้ว ยิ้มแป้นเลยล่ะพ่อ รูปเลาแนมเบิ่งแล้วสิยิ้มยิ้มแหมหือ นั่น ตอนแนมเบิ่งคักคักคือจั่งอมยิ้มอยู่นี่ โอ้ย โต๊ะพระก็บ่ได้เฮ็ดความสะอาดเนาะ ยามใดสิได้เฮ็ดนี่ มีแต่หยักไย่ สาธุ พระพุทธเจ้าคุ้มครอง หลวงปู่ทวด หลวงปู่โต หลวงปู่ดู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ